นี่ ตำเกาเหลาทะเลนะคะ จัดลงไป โอ้โห นี่ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบเจอกับช่องของกินลำWanbearCh เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์ก็กลับมาเข้าครัวแล้วนะคะท่านผู้ชม เนื่องจากคอเคล็ดนะคะ ไปหลายวันเลยค่ะ วันนี้เบียร์ก็กลับมาเข้าห้องครัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เบียร์ก็พาไปตลาดมาแล้วนะคะ เราก็ได้เป็น นี่ เป็น ของทะเลมานะคะ เราได้เป็นกุ้งสดมานะคะ กุ้งขาวนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ได้ หนวดหมึกมาอีกนะคะ อันนี้เขาเรียกหนวดหมึกกระดองหรือว่าหนวดหมึกหอมค่ะเบียร์ก็ลืมไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมดู โอ้โห วันนี้เบียร์จะนำเอาปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึกนะคะ กับกุ้ง มาตำเกาเหลานะคะท่านผู้ชม เบียร์ก็ยังไม่เคยตำนะคะ เกาเหลาแต่มันก็คล้ายๆส้มตำนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนผสมของเราก็เหมือนเครื่องส้มตำทุกอย่างนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีเบียร์ก็ใช้พริก2อย่างเหมือนเดิมนะคะ2อย่างนะคะ <laughs> คือพริกแดงกับพริกแห้งนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีกระเทียม มีมะเขือเทศนะคะ ลูกเล็กนะคะ แล้วก็มีมะเขือ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็จะมีหอมเปรย์นะคะ ผักชีฝรั่งนั่นเองค่ะ มะนาวลูกโตๆนะคะ แล้วเราก็ตำใส่ นี่นะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ น้ำมะขามนะคะ ต้มน้ำอุ่น แล้วก็เอามาแช่น้ำมะขามนะคะ กันท้องเสียค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะไปตำเกาเหลาทะเลกันก็เบียร์ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปตำเกาเหลาทะเลด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาแกะกุ้งกันก่อนเลย เราจะมาแกะกุ้งแล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ คราวนี้เราก็จะมาคั้นกับเกลือเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ คราวนี้ก็คั้นๆแบบนี้นะคะ เราก็เอาโซดาใส่เข้าไปเลยนะคะ นะคะ แล้วก็คั้นๆกับโซดาอีกนิดหนึ่งนะคะ คราวนี้เราก็เอาไปล้างน้ำเลยค่ะ คราวนี้เราก็มาผ่าหลังต่อเลยนะคะ หั่นปลาหมึกเลยนะคะ แล้วก็เอาตามันออกก่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็หั่นเผื่อที่ว่าเวลาเราลวกแล้วมันจะหดด้วยนะคะท่านผู้ชม คราวนี้เราก็นำมาเทใส่กะละมังเลยนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ นวดนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึงค่ะ คราวนี้เราก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างสัก2น้ำนะคะ ขาวสะอาดแล้วนะคะ คราวนี้เราไปลวกต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ คือน้ำที่เราจะเอามาลวกหมึกกับ กุ้งนะคะ เราก็ใส่ตะไคร้ไปด้วยนะคะ ถ้ามีใบมะกรูดก็ใส่ใบมะกรูดไปด้วยก็ได้ค่ะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ นี่ ลวกให้สุกนะคะท่านผู้ชม ลวกเอาไว้สักประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ลวก 10 นาทีก็ดีค่ะ ท่านผู้ชม คราวนี้เราก็เอา ตักขึ้นแล้วน็อกน้ำแข็งเลยนะคะ ค่ะ คราวนี้เราก็ลวกกุ้งต่อเลยนะคะ เบียร์ว่าเบียร์จะเหลือไว้ชิม แบบกุ้งสดสัก2ตัว3ตัวนะคะ นอกนั้นก็ใส่ไปเลย เราก็ลวกกุ้งสุกแล้วนะคะ ก็น็อกน้ำแข็งต่อเลยนะคะ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่น่าทานมากค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลามาตำได้แล้วนะคะ เราก็ใส่พริกลงไป กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลย คราวนี้ก็ใส่ชูรสค่ะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ผงชูรสนัวๆ แล้วก็ตำก่อนค่ะ ทีนี้ก็ใส่กะปินะคะ ใส่กะปิไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือว่า น้ำตาลปี๊บนี่เองค่ะ ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียว แต่ถ้าว่าไม่ชอบน้ำตาลไม่ชอบหวานเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เขือนะคะ ซอยมะเขือใส่นะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่หักใส่เลยนะคะ สดมากค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยมะนาวไปเลยนะคะ นี่ โอ้โห ซิกใหญ่ๆนะคะ นี่ดูน้ำ น้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ โอเค หนึ่งกว่าๆก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าตำเกาเหลานี่เราไม่ใส่เส้นนะคะท่านผู้ชม เข้าไปเลย คราวนี้เบียร์ก็จะเอา หนวดหมึกที่ลวกนะคะ ใส่เลย แล้วก็ชั่วชั่วหนวดหมึกเข้าไปก่อนนะคะ เราก็ใส่ ผักชีฝรั่งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เราก็เอา สากครกออกก่อน โคเลอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห ถ้าใช้โคกไซส์เล็กนะคะ เบียร์ว่าคงจะโคเลไม่ได้นะคะ อันนี้เบียร์ใช้โคกไซส์ใหญ่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ คราวนี้เราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ นี่เอาชิ้นโตๆเลย ใส่น้ำเข้าไปด้วย โอ้โห นี่นะคะ เราชิมหนวดหมึกนะคะท่านผู้ชม กรอบมากค่ะ ขออนุญาตวางก่อนนะคะ นี่ ตำเกาเหลาทะเลนะคะ จัดลงไป โอ้โห นี่ค่ะท่านผู้ชม ตำเกาเหลาทะเลนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม โอ้โห ตำเกาเหลาทะเลของเรา นี่ ผักก็มาเป็นสวนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะจัดกุ้งสดไปอีก3ตัวนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เติมปูอัดไปอีกนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ปูอัดออกมานี่ก่อน ท่านผู้ชม นี่ ตำเกาเหลาทะเลนะคะ มีหนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีกุ้งสดนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็มีปูอัดด้วยนะคะ โอ้โห ผักเราก็มาเป็นสวนเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชม เบียร์เชื่อว่า เมนูวันนี้ท่านผู้ชมต้องกลืนน้ำลายตามเบียร์กับพี่วันแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำWanbearCh นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปทานด้วยกันนะคะ